วันนี้มีบ้านเจ๋งๆอีกหลังหนึ่งของเวียดนามมาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ เป็นบ้านที่เราสามารถทำตามได้ เรารู้สึกจินตนาการได้ว่า เอ้ย ถ้าเราทำบ้านเราสามารถทำแบบนี้ได้แบบมันไม่ได้ยากมากนัก ไม่ได้ใช้วัสดุอะไรที่มันหรูหราเกินจริงเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านแคบยาวความสูงสี่ชั้นนะครับ ก็โดยภายในบ้านเนี่ยประกอบไปด้วยผู้ที่อยู่อาศัยหลากหลายด้วยกัน มีทั้งคนที่เป็นปู่ย่า มีทั้งพ่อแม่ แล้วรวมไปถึงมีเด็กอยู่ด้วยนะครับ การออกแบบเนี่ยมันจะต้องตอบสนองกับคนทุกเพศทุกวัย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกออกแบบที่จะให้แต่ละชั้นแต่ละฟลอร์เนี่ยเป็นเหมือนพื้นที่ของแต่ละคนแต่ละกลุ่มไปเลย บริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นพื้นที่พื้นที่ของผู้สูงอายุหรือว่าเป็นคุณปู่คุณย่านะครับ จะอยู่ที่ชั้นหนึ่งเพราะอาจจะแบบไม่ได้อยากเดินขึ้นแล้วเอ่อมาที่ชั้นสองเนี่ยเป็นห้องนอนของเด็กๆนะฮะ ชั้นที่สามเนี่ยจะเป็นห้องนอนของพ่อแม่นะครับ ส่วนที่ชั้นสี่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างฟรี พื้นที่นั่งเล่น เอ่อรวมถึงพื้นที่ของสวนด้วยครับ อย่างบริเวณทางเข้าเนี่ยก็จะเรียบง่ายเลยเป็นประตูเปิดง่ายๆ แต่ว่าจะสังเกตว่าที่ด้านบนเนี่ยเขาจะมีเจาะช่องไว้ให้สามารถคอนเน็กกับด้านบนได้ด้วยนะ อันนี้น่าสนใจมากเพื่อให้บริเวณโถงทางเข้าเนี่ยที่เป็นเหมือนที่จอดรถเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันทึบตันมากนัก พอเข้ามาก็จะเขาจะไม่ใช้การกั้นห้องที่กั้นแบบทึบทั้งหมดนะครับ เพราะจะเป็นลักษณะของการจัดแปลนแบบ Open Plan เพื่อให้พื้นที่มันดูโล่งแล้วก็ไม่ได้ดูอึดอัดมากนัก เข้ามาก็จะเจอพื้นที่เอ่อนั่งเล่นรับประทานอาหารแล้วก็เป็นครัวเล็กๆนะฮะ ตรงเนี้ยถัดมาก็จะเป็นส่วนของห้องของคุณตาคุณยายที่อาจจะไม่ได้อยากจะเดินขึ้นข้างบนนะฮะ เป็นสังเกตตรงนี้ครับ เขาดีไซน์ให้เป็นส่วนของหน้าต่างด้วย เพื่อให้สามารถเปิดระบายอากาศได้ดีด้วยนะ เดินขึ้นไปชั้นบนก็จะเป็นส่วนของเด็กๆและทางเดินหรือว่าชานพักตรงเนี้ยเขาออกแบบให้เป็นส่วนของห้องทำการบ้านของลูกๆด้วย ถัดเข้าไปก็จะเป็นส่วนของห้องนอนของเด็กๆที่ที่เขาดีไซน์เผื่อไว้แล้ว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นมีความสูง Double Space สองชั้น อันนี้เหมือนเป็นไฮไลท์ของบ้านเลยเนาะ เป็นช่องแสงหลักที่จะทำให้แสงจากภายนอกเนี่ยเข้ามาได้ค่อนข้างเยอะ มีการปลูกต้นไม้เพื่อกรองแสงก็จะทำให้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่มากๆเลย เดินขึ้นไปจากโถง Double Space ตรงนี้ก็จะมีบันไดที่สามารถเดินขึ้นไปที่ชั้นสามได้ เป็นส่วนของ Master Bedroom แล้วนะฮะ Master Bedroom จะเว้นพื้นที่ส่วนหนึ่งให้เป็นบันไดขึ้นไปที่ชั้นต่อไป ถัดเข้าไปด้านหลังก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำที่แบ่งเป็นสองส่วนเลยก็คือส่วนของ shower แล้วก็ส่วนของที่เป็นโถส้วมก็อยู่ในห้องที่มิดชิดเนาะ ก็จะเห็นว่ามีส่วนของ skylight ที่ออกแบบให้สามารถมีแสงลงมาได้ ด้านหลังก็จะเป็นบานกระจกที่สามารถให้แสงเข้ามาได้เหมือนกัน พอเดินขึ้นไปที่ชั้นสี่เนี่ย อันนี้ค่อนข้างเป็นพื้นที่พักผ่อนแบบสบายๆและไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรที่ fix เท่าไหร่ เป็นเหมือนระเบียงโล่งๆ แล้วก็มีกระบะต้นไม้เล็กๆ เปิดประตูที่อยู่ไปทางด้านหน้านะฮะ ก็จะเป็นสวนที่มีขนาดใหญ่หน่อยไว้ปลูกพืชผักสวนครัวของครอบครัว มันเหมาะมากเพราะว่าแสงแดดสามารถส่องลงมาถึง แล้วก็สายฝนเวลาฝนตกก็ลงมาได้ด้วยตรงนี้ อันนี้ข้อหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการที่เขายอมเสียพื้นที่บางส่วนเพื่อที่จะเจาะเป็นช่องโล่งเพื่อให้เกิดการเชื่อมต่อระหว่างชั้นล่างกับชั้นบน ตรงนี้มันเหมือนจะทำให้เราเสียพื้นที่ไปเนอะ แต่สิ่งที่ได้กลับมามันคือเรื่องของความโปร่งสบาย แล้วก็การถ่ายเทอากาศที่ดี วัสดุที่เห็นก็เรียบง่ายมาก อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ว่าบ้านเวียดนามไม่ได้ใช้วัสดุที่มันหรูหราเลย แต่ว่าให้ความสำคัญกับการออกแบบสเปซแล้วก็ที่ว่าง ให้มันเกิด Impact ในการอยู่อาศัยจริงๆฮะ ก็ทั้งหมดนี้คือบ้านเวียดนามหลังนี้ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวแทนของความเรียบง่าย แต่ว่ามันอยู่สบายมากๆ หลังต่อไปจะเป็นหลังไหนก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ เจอกันครับ